เมื่อคืนนี้แม่ของน้องนุกทุกคนไม่สบายต้องแอดมิดด่วนเนาะก็ส่งกำลังใจให้แม่ต้นหายเร็วๆ ด้วยเมื่อวานนี้ไลฟ์เราก็เห็นแม่ดีๆอยู่เนาะ ก็ไม่รู้ว่าแม่เป็นอะไร แต่ก็ขอให้หายเร็วๆ แล้วตอนนี้บุ๋มไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไรนะคะอันนี้คือด้วยน้องบ่น แล้วเมื่อคืนนี้ช่วงประมาณตี 1ประมาณนั้นน่ะ น้องปายก็ให้กำลังใจน้องนุก ให้กำลังใจดีมากทุกคน อะไรก็แล้วแต่อย่าลืมดื่มน้ำกินข้าวกินอาหารที่ตัวเองชอบไปปายอวยพรแบบ ให้กำลังใจเพื่อนน่ะ แล้วนุกก็เข้ามาตอบว่ากูรักมึงนะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ รักมึงเจิดอะไรอย่างเงี้ย คือแบบโอ๊ยเราไม่รู้ว่าน้องมีปัญหาอะไรนะคะ ไม่รู้ว่าน้องนุกมีปัญหาอะไร แต่ก็ขอให้มันผ่านไปเชื่อว่า มันผ่านไปได้ ทั้งนุกทั้งปายด้วยดวงเขาเนอะทุกคน พอมีปัญหามันมีพร้อมกัน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ส่งกำลังใจให้น้อง ถ้าใครจำได้ตั้งแต่คอนวันที่น้องใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ย น้องจะบ่นว่าน้อง เหนื่อย น้องอยากหยุดรับงานสักเดือนหนึ่งน้องจะไม่รับงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วทุกคนใน วงน้องก็ให้กำลังใจน้อง ให้มันผ่านไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่รู้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ยังไง เราก็ส่งกำลังใจให้แหละ ณ ตอนนี้ก็ส่งกำลังใจให้ทั้งนุกทั้งปายอะ่ะ เพราะว่าเจอปัญหาด้วยกัน เหมือนกันนะเนาะ ถึงจะเป็นคนละเรื่องก็เหอะ ส่งกำลังใจให้น้องทั้งสองคนค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เป็นไงบ้างธนดล เหนื่อยครับทุกคน ไม่มีไฟกับการทำงานเลย รถถังมาดีเพื่อน มึงครับอะไรเพื่อน หมด feel ในการทำงาน มัน เซ็งอะทุกคน เซ็งตัวเองนี่แหละไม่ได้เซ็งใครหรอก ไม่ได้ดั่งใจ แต่จะพักอยู่ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ เหนื่อยทุกอย่างครับผมอะตกมาปีเนี้ย ถ้าไม่หนักจริงถ้า ไม่หมดจริงๆผมไม่พูดหรอก เหนื่อยทุกเรื่องเลย ปัญหาแม่งอะไรก็ไม่รู้เข้ามา
บ่ต้องยังมาต้อมจ้ะ
ผมจะไม่รับงานแล้ว เดือนหนึ่ง ผมเหนื่อย จริงครับ